ในคลิปที่2นะครับ นักเรียนนะครับก็จะได้เรียนในการผสมวงนะครับ ก็คือวงปี่พาทย์นะครับ วงปี่พาทย์เป็นวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี และเครื่องเป่านะครับ เครื่องตีก็อย่างเช่นระนาดเอกระนาดทุ้มกลองวงใหญ่กลองวงเล็กนะครับหรือว่าเครื่อง ตะโพนกลองทัดนะครับหรือว่าปี่นะครับ วงปี่พาทย์นะครับแบ่งเป็นวงปี่พาทย์เครื่อง5วงปี่พาทย์เครื่องคู่ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ วงปี่พาทย์จาตรีวงปี่พาทย์มอญและวงปี่พาทย์นางหงส์นะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับลักษณะของแต่ละวงนะครับ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ วง ปี่พาทย์ เครื่อง วงปี่พาทย์เครื่อง5ก่อนนะครับวงปี่พาทย์เครื่อง5นะ ลักษณะเสียงของวงปี่พาทย์เนี่ยนะครับจะมีลักษณะเสียงแหลมสูงนะครับและค่อนข้างดังชัด เพราะใช้เครื่องดนตรีประเภททีนะครับและก็เป่าเป็นหลักนะครับอย่างเช่นปี่เนี่ยก็จะมีเสียงดังนะครับระนาดเอกถ้าใช้ไม้แข็งทีก็จะ มีเสียงดังนะครับอันนี้การวาง การผสมวงนะครับการวางปี่พาทย์เครื่อง5นะครับ ดูนะครับ มี ระนาดเอกอยู่หน้าใช่ไหมครับการหลังระนาดเอกก็เป็น ของวงใหญ่นะครับ ตรงซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ปี่นะครับ ซ้ายมือสุดก็เป็นตะโพนนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้บ้างครับฝั่งขวามือนะครับ ที่จริงตรงนี้นะครับ ขวามือสุดก็เป็นกลองทัดนะครับตะโพนกับกลองทัดนี่คือ ต้องคู่กันนะครับ นี่คือการวาง ตำแหน่งของปี่พาทย์เครื่อง5นะครับนี่เรามาดูนะครับลักษณะการบรรเลงปี่พาทย์เครื่อง5นี่ครับปี่พาทย์เครื่อง5ครับ ระนาดเอก ของวงใหญ่ กลองทัด นะครับ ตะโพน ปี่ฉิ่ง มีความมีเสียงมีชัดเจนนะครับมีเสียงดังนะครับ อันนี้ปี่พาทย์เครื่อง5นะครับ ต่อไปนะครับเป็นปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับ ปี่พาทย์เครื่องคู่ ก็จะมีระนาดเอกระนาดทุ้ม ของวงใหญ่ ของวงเล็ก นะครับตะโพนกลองทัดก็อยู่เหมือนเดิมครับปี่ก็อยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มมาระนาดทุ้มและก็กลองวงเล็กนะครับ เรามาดูกันบรรเลงครับ สามารถใช้ในการบรรเลงโขนนะครับการแสดงโขนได้เลยนะครับ นี่ลักษณะปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นปี่พาทย์ เครื่องใหญ่นะครับ ดูนะครับปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะ ทีนี้นะครับจะมี อะไรเพิ่มเข้ามาครับมีระนาดทุ้มเหล็กอยู่นี่นะครับระนาดเอกเหล็กอยู่ทางนี้นะครับ นะครับเพิ่มระนาดทุ้มเหล็กเอกเหล็กเข้ามานะครับนะอย่างอื่นก็ อยู่ปกติครับนะ เพิ่มแค่ระนาดทุ้มเหล็กเอกเหล็กเข้ามานี่เรามาลองฟังเสียงครับ นะครับนี่เป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับมาดูวงปี่พาทย์ ชาตรีนะครับ วงปี่พาทย์ชาตรีนะครับก็คือวงปี่พาทย์ที่ใช้ในการแสดง หนังตะลุงมโนรานะครับ บ้านเรานะครับวงปี่พาทย์ชาตรีนะมีกลองตุ๊ก มีทับมีปีมี โมงนะครับสองลูกนะครับแล้วก็มีแกระนะครับกลับก็คือแกระกับแกระนะครับลองฟังเสียงครับ ของคู่ แกระ ปี ทับนะครับ กองตุ๊กนะครับ นี่นะครับเป็นปี่พาทย์ชาตรีนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวงปี่พาทย์มอญนะครับบรรเลงในงานศพนะครับ จะมีฆ้องมอญนะครับนี่ฆ้องมอญใหญ่ๆนะครับ ปี่มอญ ดังโหยหวนหน่อยนะเดี๋ยว โมงสามใบนะครับ มีเพิงมางอย่างนู้นนะครับ เดี๋ยวเห็นตั้งวงก่อนนะ จะเห็นตั้งวงก่อนนะครับ ตั้งวง นะครับนี่ตั้งวงนะครับนี่ของมอญนะครับ ของมอญของโค้งนะครับนะ นี่นะครับข้างหลังนี่เป็นตะโพนมอญนะครับลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่ เพิงมางนะครับเพิงมางคอกนะครับ ข้างในก็จะมีกลองเรียงกันนะครับ นี่ปี่พาทย์มอญนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวงปี่พาทย์นางหงส์นะครับปี่พาทย์นางหงส์ปี่พาทย์นางหงส์ก็ใช้ในการบรรเลงในงานศพเหมือนกันนะครับ จะมี ปี่ชวาเข้ามานะครับวงปี่พาทย์นางหงส์เนี่ยมีปี่ชวาเข้ามานะครับ นะครับปี่พาทย์นางหงส์ก็มีปี่ชวาเข้ามานะครับบรรเลงในงานศพเหมือนปี่พาทย์มอญนะครับ บ้านเราก็เป็น ปี่คาโหลนะครับใช้ในงานศพเหมือนกันนะ ทีนี้นะครับเรามาดู โอกาสที่ใช้นะครับ วงดนตรีปี่พาทย์นะครับในโอกาสในการบรรเลงนะครับ ปี่พาทย์มีเสียงค่อนข้างดังนะครับเหมาะที่จะบรรเลงกลางแจ้งนะครับหรือว่าห้องโถงขนาดใหญ่ นิยมบรรเลงประกอบพิธีกรรมนะครับบรรเลงประกอบการแสดงเช่นบรรเลงประกอบ พระราชพิธีแรกนาขวัญบรรเลงประกอบเทศมหาชาตินะครับ บรรเลงประกอบการแสดงโขนนะครับนี่นะครับดนตรี วงปี่พาทย์เนี่ยนะครับเป็นเสียงดังเนี่ยสามารถที่จะบรรเลงที่กลางแจ้งได้นะครับ หรือว่าประกอบการแสดงโขนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปที่3นะครับเป็นการผสมวงของวงมโหรีนะครับ